สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ daisuki plus พี่สาว
น้องสาว
เราเคยทำคลิปสถาปนิกวิเคราะห์บ้านวิกลคนประหลาดไปแบบเมื่อหนึ่งปีที่แล้วจำกันได้ไหม
หนึ่งปีเลยเหรอโอ้โหมันช่างยาวนานเหลือเกินนะ
เออ ในคลิปนั้นเนี่ยก็มีอธิบายแบบทำเป็นแปลนบ้านสามมิติทำเป็นแบบสามมิติขึ้นมาเลย อธิบายเป็นความรู้ทางสถาปัตย์ให้ทุกคนฟัง
เวอร์มากอะไม่มีช่องไหนเขาทำ ทรี ดี อะไรขึ้นมาอธิบายนะ มีช่องเราเนี่ย
เออถ้าคือถ้าใครยังไม่เคยดูเนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้จบแล้วค่อยไปดูคลิปนั้นก็ได้นะ
ใช่ อย่าเพิ่งรีบปิดคลิปนี้แล้วไปดูคลิปนั้นนะ ไม่เกี่ยวกัน
เออ
เดี๋ยวไว้ค่อยดูก็ได้นะคะ
ซึ่งวันเนี้ยที่เราจะมาพูดเนี่ยเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเล่นใหญ่กว่านั้นอีก เขาไม่ได้ทำ ทรี ดี แบบที่เราทำแล้ว
ทำไม
เขาสร้างเป็นบ้านจริงๆขึ้นมาเลย บ้านวิกลจริงๆขึ้นมา
อย่าบอกนะ คุณพี่จะพาน้องไป
ไปดูหนัง
อ้าว
<laughs> เออ ไปดูหนัง คือเขามีภาพยนตร์เรื่องบ้านวิกล เป็นฉบับภาพยนตร์นะ สร้างมาจากหนังสือเรื่องบ้านวิกลคนประหลาดเนี่ยแหละ แล้วก็จะเข้าประเทศไทยด้วย
เออ ใช่ ถ้าชื่อญี่ปุ่นคือเฮนนาเยะเนาะ
อืม ชื่อภาษาอังกฤษคือ The Floor Plan
เรื่องนี้น้องก็แบบอยากดูเหมือนกัน เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่ได้อ่านนิยาย
อ่า
เอ อ มันก็เลยแบบมีความติดตามว่า เฮ้ย เราอยากแบบ enjoy กับหนังเต็มที่อย่างนี้เนาะ
อืม คือช่วงนี้เราก็จะเห็นว่าเขามีการโปรโมทหนัง มีทั้งโปสเตอร์ แล้วก็พวกตัวอย่าง teaser หนังต่างๆ แบบให้รับชมกันมากมายเลย แล้วเราก็พบว่า
อืม มามิยะหล่อมาก อันเนี้ยเป็นสิ่งแรกที่แบบน้องเห็นแล้ว <laughs> ต้องดู มันไม่ใช่เหรอ
อ่าถูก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 มามิยะหล่อมาก
เออถูกเห็นไหม เออ
แต่อีกอย่างที่เราพบก็คือแปลนในหนังสือกับแปลนในหนังมันไม่เหมือนกัน
อ้าว
เออ คือมีใครสังเกตกันบ้างไหม
ทำไมอ่ะ เฮ้ย หรือว่ามันจะมีอะไรให้เราลุ้นให้เราติดตาม
วันนี้เราก็จะมาพูดถึงแปลนในเวอร์ชันภาพยนตร์กันว่ามันมีความเหมือนความต่างจากแปลนในหนังสือยังไงบ้าง
ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราขอเล่าเรื่องย่อๆให้ฟังก่อนละกันเนาะสำหรับคนที่แบบเออ ก็นิยายก็ไม่เคยอ่าน หนังก็อยากจะไปติดตามเนาะ
เรื่องราวของยูทูบเบอร์สายลึกลับ สถาปนิก และหญิงสาวปริศนา ที่ต้องร่วมมือกันสืบหาความจริงที่ซุกซ่อนภายในบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเมื่อดูจากผังบ้านแล้วมันก็เหมือนบ้านปกติทั่วไปนะ แต่หากเมื่อพิจารณาถึงโครงสร้างภายในกลับพบว่าบ้านหลังนี้มีพิรุธซ่อนอยู่ และมันก็เป็นหน้าที่ของพวกเขาที่จะต้องสืบหาความจริงอันน่าเหลือเชื่อนี้
เรื่องนี้ก็นำแสดงโดย มามิยะโชทาโร่ แสดงเป็นอาเมมิยะโทรุ เป็น content creator ผู้เชี่ยวชาญเรื่องลึกลับ ซาโตจิโร่ แสดงเป็นคุริฮาระฟูมิโนบุ นักออกแบบบ้านผู้คลั่งไคล้นิยายสืบสวนสอบสวน คาวาเอรินะ แสดงเป็นยูซุกิ หญิงสาวผู้มาพร้อมกับเบาะแสไขผังบ้านวิกล
คำเตือน คลิปนี้ไม่มี spoil นะคะ แต่มีสปอนค่ะ โอ้ยดีใจมากนะคะมีสปอนเซอร์เข้าด้วยนะคะ
เออ ก็ต้องขอขอบคุณภาพยนตร์เรื่องบ้านวิกลที่จะเข้าไทยในครั้งนี้ด้วยนะคะ ที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้กับพวกเรา
เย่เอาละค่ะ
เย่
เพื่อให้บรรยากาศนะคะ เหมือนในหนังสือของเล่มหนึ่งเนี่ย เออ เราจะโทรคุยกับสถาปนิกตัวจริงกันเลยดีกว่า
อ่ะเราชั้นล่ะฉันก็สถาปนิกนะ
ก็ เออไม่รู้อ่ะ
<laughs> ก็คือสถาปนิกกับสถาปนิกแล้วก็มีชาวบ้านหนึ่งมานั่งคอยฟังด้วย
ใช่ถูกต้อง <laughs> อะไรทำไมหน้าที่ฉันมีแค่เนี้ยวันนี้ฉันอุตส่าห์แต่งตัวสีเดียวกับพวกเธอมาเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
เออให้เกียรติฉันนิดนึงนะอ่ะ
ให้เกียรติชาวบ้านหนึ่ง
ก็ <laughs> ก็เดี๋ยวเรานะคะก็จะโทรไปหาคุณพี่ชายจิ้งจอกกันดีกว่าค่ะที่แบบเป็นสถาปนิกเหมือนกับคุณพี่สาวเนาะก็เดี๋ยวให้เขาคุยกันน้องก็จะอยู่เฉยๆ
อืม
<laughs> บอกไว้ตรงนี้เลยเดี๋ยวมาหาว่าทำไมน้องไม่ทำอะไรเลยอ่ะอยู่เฉยๆอ่ะ
เออเออ
เออก็ไม่มีหน้าที่อะไรนะวันนี้
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอพี่ชายจิ้งจอกกันเลยค่ะพี่ชายจิ้งจอกมาแล้วเย่
เย ยินดีต้อนรับนะคะ
คุณพี่ชายได้ดูคลิปตัวอย่างภาพยนตร์ไปหรือยัง
ยังเลย
อ่ะดันเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะ
โอเค
ดูไปหยุดไปเริ่ม
これはある家の間取り図です。あなたにはこの家の異常さがわかりますか？
อืมอันนี้มันก็เริ่มต้นมาคล้ายๆกับในนิยายเนาะสมัยก่อนมันมันมาจาก YouTube ใช่ไหม
ใช่เริ่มมาเหมือนกับใน YouTube ของเขาอืม
ถ้าสำหรับน้องก็ไม่เห็นรู้สึกเลยว่ามันแปลกอะไร
ต้องไปดูคลิปวิเคราะห์บ้านประหลาดหนึ่งไง
しかし、家中そこかしこに。
สองคนนี้คือใครเนี่ย
คนทางซ้ายอ่ะคือคุณจิโร่เป็นสถาปนิกในเรื่องแล้วก็คนทางขวาเป็นมามิยะแสดงเป็นยูทูบเบอร์
อ่า โอเค ถ้าเกิดว่าแบบไม่ไม่รู้มาก่อนนี่นึกว่าคนทางซ้ายนี่เป็นตำรวจคือลุงแกเล่นเป็นตำรวจทุกเรื่อง
จริงๆเห็นหน้าคุณลุงเราจะขำตลอดเลยนะ
เรื่องนี้จะหาไหม
ไม่น่า
奇妙な違和感が存在することに気づくはずです。
อันนี้คือเขาฉายโปรเจคเตอร์ไปที่ผ้าม่านเหรอ
จริงๆไม่น่าใช่โปรเจคเตอร์แต่ก็ feeling เหมือนโปรเจคเตอร์เนาะเพราะว่ามันชัดมากเลยอะจริงๆเราอยากให้โปรเจคเตอร์แบบนี้มา
อืมแปลกๆอะ
present งานเหมือนกันนะ
แต่ทำไมมันถึงเอาฉากนี้มาเป็นฉายแปลนบ้านอะนึกออกไหม
สรุปบ้านไม่แปลก การฉายจอแปลกนะคะ นี่เรา react อะไรอ่ะ
その違和感が重なり、
อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยฉายในจอเนี่ย
やがて一つの恐ろしく信じが
อ่าแล้วนี่ใครคนนี้
คนนี้คือคาบาเอลินะเออแสดงเป็นหญิงสาวปริศนาที่นำแปลนบ้านมาให้ดูอ่ะ
อ่าฮะ
我々は今、触れてはならない人の闇に触れてしまっ
นี่ไงเขามีแบบบ้านจริงๆมาให้ดูด้วยนะ
เออ
อืม
นี่เขาเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยนะสร้างจริงๆอะ
อืม เออเขาสร้างขึ้นมาใหม่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วข้างๆนี่คืออะไรกำลังก่อสร้างอยู่หมายถึงว่าเป็นหลังหลังข้างๆไม่เกี่ยวกัน
หลังข้างๆไม่เกี่ยว
หน้าตาบ้านนี่คล้ายๆกับที่เราทำคลิปที่แล้วไหม
ไม่เหมือนเพราะว่าแปลนบ้านมันไม่เหมือนกันไง
อ้าวเหรอเพิ่งสังเกตนะเนี่ย
อ้าวอะไรคุณพี่ชายเพิ่งเห็นเหรอ
อ้าว
เดี๋ยวดูต่อไปก่อนนะ
เออเดี๋ยวต้องดูใหม่
มีเพลงธีมด้วย
ของไอนาดีเอ็นนะ
อันนี้ออฟฟิศสถาปนิกหรือเปล่านะ
ก็ถ้าออฟฟิศสถาปนิกที่ญี่ปุ่นก็เป็นอย่างนี้ไหม
ที่เคยไปทำงานมามันจะรกกว่านี้หลายเท่า
จากงั้น
<laughs> มันจะรกกว่านี้จริงๆจริงๆออฟฟิศสถาปนิกไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนน่าจะรกเหมือนกัน
เออ
อืม
อันนี้สะอาดไป
บรรยากาศการตกแต่งอะไรไม่เกี่ยวกันหมายถึงว่ามันก็แล้วแต่ออฟฟิศถูกไหมเพราะว่าอย่างเราก็เคยไปในโอซาก้าที่หนึ่งก็ก็อีกแบบหนึ่งแต่ความรกก็กระดาษเยอะอะเอาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่เกี่ยว ใช่ใช่ ใช่ใช่กระดาษต้องเยอะกว่านี้อันนี้คือยังดูแบบว่าไม่ค่อยมีกระดาษเท่าไหร่
เออ เออแต่จอใหญ่ใช้ได้
<laughs>
にまいの壁によってわざわざ作られています。
แน่นอนสิมีคนจงใจสร้างว่ามันเขียนอยู่ในแปลน
窓がなく二重扉で。
เอ๊ะแล้วใบนี้มันคือใบโฆษณาบ้านหรือเปล่า
ใช่ใบขายบ้านอ่ะ
ใช่ไหมแล้วหกเก้าแปดศูนย์นี่คืออะไรราคาหกพันเก้าร้อยแปดสิบหมื่น
ใช่
ก็คือหกสิบเก้าล้านแปด แสนเยนเหรอบ้านนี้หกสิบเก้าล้านเลยเหรอ
ประมาณสิบเจ็ดล้าน
บาร์
สิบเจ็ดล้านได้บ้านปริศนาบ้านวิกลไป
แมวอ่ะไปทำไปซื้อพูลวิลล่าดีกว่า
で、トイレは備え付け。
間取り
นี่เขาใช้โตดาด้วยนะ
เออมีโต๊ะดาร์ฟด้วยนะเนี่ย
โซดาบ้านเราอยู่ไหนละ
ขายทิ้งไปแล้วเรียนจบก็ขายทิ้ง
<laughs>
図のいっかいとにかいを合わせてみたら。
その可能性は見落としていました。
อะไร
วิกล
家だということです。
そんなベタな。
เปลือกคืออะไร
เปลือกแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้จักคำว่าเฟือเหรอ
ไม่
ไม่เคยเห็น
เฮ้ย <laughs> จริงเหรอเฟือก็แบบมีดาดดื่นทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
โอ
อ๋อ
เออ้ นี่ไงภาษาอังกฤษมันก็ใช้คำว่า too typical
ただの妄想ですよ。
もう一度ご覧ください。
อะไรอ่ะ
何かが
น่าดูมากเลยอ่ะ
変
เออ
ですよね。
มันต่างกับที่คิดไว้ตอนที่แบบอ่านหนังสือเลยเนาะ
อืม ถ้าอ่านหนังสือมาก็จะเหมือนรู้ spoil หรือเปล่าวะใช่ไหม
แต่มันก็ยังน่าดูนะเพราะมันเหมือนได้เห็นของจริงว่ามันเป็นยังไงอะจากที่แบบว่าจินตนาการเอาอย่างเดียวหรือว่าดูแค่จากทีดีที่พวกเราทำอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เอออันนี้ก็คือได้มีของจริงมาให้ดูด้วยอ่ะไหนไหนในในหนังอะเขาก็ถามตอนสุดท้ายอะว่าแบบคุณดูออกไหมว่าอะไรที่มันแปลก
อืม
นั้นเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันดีกว่า อันนี้ก็คือแปลนบ้านจากในหนังเมื่อกี้เลยนะเราแคปออกมา
อืม
แล้วก็ส่วนอันนี้คือแปลนบ้านจากใน หนังสือเล่มหนึ่งมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า
เออ ลองเปิดแปลนในหนังสือกับแปลนในหนังเทียบกัน
เนี่ย
อ่าโซนนิ่งรวมๆคล้ายๆนะก็คือบันไดอยู่ทางมุมบนขวาใช่ไหมแล้วก็ทางเข้าเนี่ยอยู่ด้านด้านซ้ายแหละแต่ว่าในหนังสือมันอยู่ข้างล่างในหนังมันอยู่ซ้ายบน
คือเอาจริงก็รู้สึกว่ามันดูเหมือนแบบเปลี่ยนแปลงไปเยอะอยู่นะคือมันเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกับคลิปที่เราพูดไปครั้งที่แล้วอะมันเหมือนเราเราคอมเมนต์อะไรไปเขาไปแก้ตามหมดเลย
อุ้ยจริงปะเนี่ย
เขาแอบดูคลิปเราแน่ๆเลย คือรู้สึกว่าแปลนจากในภาพยนตร์อะเหมือนมีสถาปนิกจริงๆมาช่วยกันตบแปลนให้มันดูแบบสมจริงมากขึ้นอะ
อืม อืม
อืม
เออใช่ไหม แต่ว่าเขาก็ยังสามารถคงคอนเซปต์จุดที่น่าสงสัยของแปลนไว้เหมือนเดิม อย่างพวกช่องน่าสงสัยที่ชั้นหนึ่งกับห้องนอนเด็กที่ชั้นสองที่ไม่มีหน้าต่างเออคือตรงจุดเนี้ยก็ยังคงไว้เหมือนเดิม
อืม อืม
แต่ว่าส่วนอื่นอะดูมีการแบบปรับเปลี่ยนอะไรให้มันแบบดูดูสมเหตุสมผลดูลงตัวมากยิ่งขึ้นอะ
อืมอืมถ้าดูจากแปลนครั้งที่แล้วเนี่ยมันมีจุดที่มันแปลกๆที่ในคลิปที่แล้วเมื่อปีก่อนเนี่ยเราวิเคราะห์ไปมันจะมีประมาณหกข้อนะถ้าเกิดใครอยากย้อนไปดูก็ย้อนไปดูได้แต่ถ้าเกิดจะฟังอันนี้ก็สรุปมาหกข้อสั้นๆข้อหนึ่งคือทำไมทางเข้าบ้านกับโรงจอดรถอยู่คนละฝั่งเหมือนเหมือนกับว่ามันมี บ้านเป็นอยู่หัวมุมอ่ะเราเข้าบ้านทางนึงจอดรถอีกฝั่ง
เออเราวิเคราะห์กันแบบนั้นเนาะ
แปลกๆอ่ะทำไมไม่ไม่เข้าทางเดียวกันอันที่สองคือเปิดประตูบ้านมาแล้วก็เจอส้วมเลย
ที่แบบปลายตาเปิดมาโหเป็นส้วม
อืม หันมาแล้วเจอส้วมสามคือห้องแขกเล็กมากไม่มีหน้าต่างดูอึดอัด
พอมาที่ชั้นสองเนี่ยก็จะเห็นว่าแบบทางเดินอ่ะมันดูแคบเวอร์อ่ะข้อห้าก็คือห้องนอนใหญ่เลยอ่ะเปิดประตูมาแล้วเจอเตียงที่แบบโหเป็นปลายตาเป็นเตียงแบบทรงเพงเลยนะแล้วก็ข้อสุดท้ายคือเรื่องอ่างล้างหน้าที่ไม่มีประตูปิดอาจจะทำให้เกิดความชื้นในห้องได้อันนี้คือสิ่งที่เราวิเคราะห์กันในคลิปที่แล้วว่ามันรู้สึกแบบแปลกๆมันแบบไม่ค่อยถ้าเป็นสถาปนิกทำคงไม่ออกแบบแบบนี้หรอกเดี๋ยวมาดูแปลนใหม่ดีกว่าเหมือนให้พี่ชายมาตรวจแบบแล้วกันรอบที่สองนะคะอาจารย์มาตรวจแบบ
อืม โอ้ย
feeling เหมือนแบบครั้งที่แล้วคือเราคอมเมนต์แบบแบบคอมเมนต์นักเรียนไปอย่างเงี้ยเออแล้วคราวนี้ก็เนี่ยนักเรียนมาส่งแบบใหม่แล้วนะอ่ะอาจารย์คอมเมนต์ต่อได้ค่ะ
เออ แปลนใหม่ก็เหมือนแก้มาแล้วนะทางอันแรกก็คือใช่ไหมเรื่องทางเข้าบ้านใช่ไหมกับลงจอดรถอยู่ที่อยู่ทางเดียวกันละอยู่หมายถึงว่าอยู่เข้าจากถนนเดียวกันอ่ะ
อืม ใช่
แถมเขามีเหมือนประตูจากโรงจอดรถเข้าบ้านด้วย
ครั้งที่แล้วมีแต่ว่ามันเข้ามาแบบว่าห้องนั่งเล่นตรงๆที่มันแบบแปลกๆอ่ะคือดูดีขึ้นมันเหมือนเป็นเข้ามาเป็น
อ๋อเออเออเออ อ่ะ
hall อ่ะแล้วค่อยแจกไปเป็นห้อง living
ทีนี้ข้อสองก็ที่ที่บอกว่าเปิดประตูบ้านเข้ามาแล้วเจอห้องน้ำอ้าวอันนี้ก็เหมือนกับห้องน้ำเขาก็เก็บซ่อนไปอย่างสวยงามนะก็คือไปอยู่ตรงแถวแถวที่กินข้าวเนาะก็ก็โอเคห้องแขกที่บอกว่าเล็กมากไม่มีหน้าต่างเนี่ยเขาก็เพิ่มหน้าต่างให้เราด้วย
เพื่อแก้ตามคอมเมนต์สุด
เออว่ะชั้นสองที่ทางเดินดูแคบอันนี้ก็เหมือนจะไปขยายมาละให้มันเดินได้
อันเนี้ยดูสเกลแบบค่อนข้างตรงมากขึ้นอะ
เออ
ดูน่าจะสักแบบเก้าสิบเซนหรือเมตรหนึ่งคือครั้งที่แล้วมันดูประมาณแบบแค่หกสิบเซน
อืม เจ็ดสิบอืม
แบบไม่เกินหกสิบเจ็ดสิบอะอันนี้คืออาจใหญ่ขึ้นมาละ
อืม
แล้วก็แต่ว่าตรงเข้าห้องนอนใหญ่อะมันก็ยังเจอเตียงเหมือนเดิมนะ
อืม
มันอาจจะเป็นคอนเซปต์ของของเรื่องนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่แน่
จุดนี้นะคะนักเรียนยังไม่ได้แก้มาให้อาจารย์นะคะยังคงมีเตียงอยู่ที่เปิดประตูมาแล้วก็ยังมีหน้าต่างอยู่ที่เตียงอยู่นะคะนักเรียนต้องไปแก้นะคะ เอ้ยแต่ห้องน้ำนักเรียนจัดมาได้ดีขึ้น
แล้วห้องก่อนห้องน้ำนี่เป็นอะไรอ่ะ
เป็นเหมือนห้องเขาเรียกว่าห้องห้องตะวันตกอะเรียกว่า
ห้องแบบตะวันตกแต่คือห้องนอนใช่ไหมล่ะ
อืมอาจจะเป็นห้องตู้เสื้อผ้าก็ได้
อ้าวก็ดูดีขึ้นแล้วเนี่ย
ห้องน้ำดูจัดเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นอะ
แต่มันไม่มีชักโครกไหมไม่มีโถส้วมในห้องน้ำเนอะ
ใช่ เพราะว่าโถส้วมไปเปิดจากในห้องเด็กอย่างเดียว
ไอ้ยาแล้วอย่างนี้ยังไงเนี่ยห้องนอนใหญ่จะเข้าห้องน้ำยังไงเนี่ย
ก็ต้อง
ลงไปชั้นหนึ่ง
เออง่ายสุด
ช่วย
<laughs> ก็เข้าจากห้องเด็กไงก็เข้าไปหาลูกแล้วก็ไปฉี่
ไม่น่าจะดีมั้งวะ
เออ
ลูกอาจจะแบบว่าปวดฉี่บ่อยเลยต้องมีห้องน้ำให้ลูกในตัวเลย
จริงจริงบ้านเนี้ยแปลกตรงที่แบบปกติห้องบ้านญี่ปุ่นเนี่ยห้องอาบน้ำมันจะอยู่ชั้นเดียวที่เดียวในบ้านเนาะเหมือนกับทุกคนมาอาบห้องเดียวกันแต่อันนี้มันมีห้องอาบน้ำสองห้องอ่ะมีห้องที่อยู่ด้านนอกอันนึงแล้วก็มีอยู่ในห้องนอนอันนึงแต่ชั้นล่างไม่มี
อืม แต่ชั้นล่างมีแค่ toilet
อ่าก็อาจจะเหมาะก็ว่าก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปนอนนี่ชั้นล่างมีแค่ห้องส้วมก็ได้แต่ที่แปลกคือชั้นสองอ่ะไอ้ห้องส้วมมันดันอยู่แค่ในห้องเด็ก
ใช่ห้องห้องน้ำข้างนอกก็ไม่มีนักเรียนอย่าลืมมาไปแก้ครั้งหน้านะ อ่าแล้วมาดูภาพบ้านจริงๆแบบชัดๆดีกว่าเมื่อกี้ในตัวอย่างหนังอาจจะไม่ชัดมากเดี๋ยวเรามาดูภาพบ้านจริงๆกันดีกว่า
อืม อืม
ว้าว
อันนี้บ้านหัวมุมเนี่ยใช่ไหมตามที่เราวิเคราะห์เลย
แต่ว่านี่ก็เหมือนเข้าทางเดียวนะสังเกตดีๆก็คือตัวหน้าบ้านอ่ะมันตรงกับในแปลน
สวย
อืม
เลยนะเนี่ยดูที่ชั้นสองมีระเบียงเหมือนกันแล้วก็มีตรงนี้ที่ยุบลงไปเหมือนกันนี่เขาไปหาบ้านมาได้เก่งเหมือนกันนะ
อืม อืม
จริงด้วย
อืมหรือไม่เขาก็หาบ้านแล้วเขาก็
แก้แปลน
แปลนเลยไม่เหมือนในหนังสือป่ะ
แต่แปลนก็คือดูดีขึ้นเพราะว่าบ้านจริงๆก็ควรจะต้องสร้างแบบนี้มากกว่า <laughs> เนอะ
เออ อืม
เอาจริงดูภายนอกเฉยๆมันก็ดูแบบน่าอยู่ดีนะ
อืม
สวยๆขาวๆไง
ดูสะอาดตา
อืม
อืม
ดูตอนกลางคืนดีกว่า
ไว้หล่อนะ
ติดไฟให้หลอนมากอ่ะ
เออ
มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น บ้านมันไม่ได้โทรม
<laughs>
ข้างบนแบบตรงผ้าม่านน่ะน่ากลัว
อ่ะมาดู interior กันดีกว่า อันนี้เป็นโซนห้องนั่งเล่น
อืม
อ่าดูดี
ก็ไม่ค่อยเห็นบ้านญี่ปุ่นตกแต่งแบบนี้
อืมอันนี้มีแบบเป็นสไตล์คิ้วบัว มีนี่ด้วยอ่ะเปลเด็ก แล้วก็ประตูสีฟ้านี่คือประตูห้องน้ำห้องห้องส้วมที่มีหนึ่งอันเล็กๆตรงนั้น แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นขึ้นบันไดมาก็จะเจอกับห้องน้ำที่อยู่ด้านนอกห้องอ่ะทางขวาจะเป็นทางเดินที่เดินเข้าห้องนอน
อืม อันนี้ไม่แน่ใจเขาเขาทำเป็นฉากแล้วป่ะ
อาจจะเป็นฉากแหละ มันน่าจะคนละอันกับในบ้านแล้วแหละ
อืม
แต่ว่าก็ถือว่าทำได้แบบว่าสมจริงมากเลยเนาะแต่ไฟทางเดินแอบติดแบบ
มันจะมืดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นน่ะสิ
อืมก็จริง
จริงๆมันน่าจะไฟสว่างกว่านี้หรือเปล่านะนี่ห้องนอนใหญ่
เออ เนี่ยเตียงมันไปอยู่ตรงทางเดินไม่น่าจะดีนะ
ใช่ไหมแต่ทางเดินมันกว้างกว้างกว่าในหนังสืออะก็ถือว่าดีดีกว่าเดิมแหละแต่ว่าก็ยังรู้สึกแบบนอนไปก็ยังเห็นรูตรงเนี้ยที่เป็นทาง
อืม เออ
อืม
ไปอะมันก็
แล้วประตูนะมันเข้าห้องอะไรนะห้องเด็กใช่ไหม
น่ากลัวนะ ห้องเด็ก
ไม่รู้ว่าที่นอนนี้มันก็คงแบบนอนไม่ค่อยสบายอะไร
เพราะว่ามันมีผ้าม่านมีแบบหน้าต่างอยู่หัวเตียงกับข้างๆเตียงอะ
เออ
มีผ้าม่านครึ่งหนึ่งตอนนั้นนะ
เออแอร์อยู่ตำแหน่งนี้ก็ไม่ค่อยดีเลยนะถ้าแบบว่าน้ำแอร์หยดอะไรก็ก็คือลงหัวนอนเลยอะ
ลายวอลเปเปอร์ที่ดูแบบอะไรก็ไม่รู้
เออลายวอลเปเปอร์ดูน่ากลัวมากอะเราติดทั้งห้องอะ
อ้าวแล้วมันคือลายเหรอฉันคิดว่ามันคือแบบล็อบๆซะอีก
เออก็ก็ loft แต่
ล็อบอะไรมันมีคิวบัว
เออ loft แต่มีคิ้วบัวนี่เป็นการผสมผสานสไตล์ที่แบบว่ามีสองแบบคลาสสิกกับ loft เหรอ
ผมละงง แล้วหน้าต่างมันเล็กๆใหญ่ๆความสูงไม่เท่ากัน
อืม
อืมจริงด้วย
แปลกประหลาดชิบเป่ง
อันนี้คือห้องเด็กปริศนาแคปภาพมาจากตัวอย่างหนังฉากสุดท้ายถ้าเราดูเร็วๆอาจจะดูไม่ทันแต่ว่าสังเกตได้ว่าเนี่ยแหละคือห้องเด็กเพราะว่าตามแปลนก็คือมันจะมีเตียงเดี่ยวอยู่ในห้องประตูเนี่ยมี
อืม
digital door lock ด้วยนะ
โอ้
ว้าวเพื่อ
คือมันจะต้องแบบเก็บซ่อนเป็นความลับขนาดนั้นเลยอ่ะนี่คือปริศนาของห้องเด็ก
อืม
นี่ก็เป็นห้องเด็กที่ไม่มีหน้าต่างก็ดูสภาพห้องเก็บของมากกว่า
มันก็ดู จริง
ดูเลอะเทอะหมดเลยเนาะ
แต่ห้องเด็กนี้แบบเปิดประตูมาก็คือกำแพง
มันจะมีทางเดินก่อนแล้วค่อยเลี้ยวไปห้องเด็ก
โอ้ยมันดูซับซ้อนกว่าเดิม
ในแปลนเป็นประตูสองชั้นเอง
เห็นแล้วน่าสงสัยจริงๆอืม
นี่ก็เป็นปริศนาที่จะต้องไปค้นหาในหนังว่ามันเกิดอะไรขึ้นในห้องนี้
ใช่
อืม
อืม
อย่าเพิ่งบอกนะทุกคนน้องจะไปหาปริศนาหนี
ついにあの間取りの家に足を踏み入れました。
マジもんじゃねえかこれ。
大好き。
ปึ้งอันนี้มาที่บ้านไหนเนี่ยบ้านบ้านวิกลบ้าน
<laughs> บ้านพี่สาว ถ้าเกิดใครอ่านนิยายมานะ ก็อย่าเพิ่งมาคอมเมนต์ spoil หรืออะไรใดๆเนาะ แต่ต้องถามคุณพี่ชายกับพี่สาวในฐานะที่อ่านหนังสือมาละ รู้สึกไง อยากไปดูไหมอยากแบบต้องลุ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดูน่าสนใจดีนะถ้าเกิดว่าเอามาสร้างเป็นหนังจะได้เห็นบ้านจริงๆที่สร้างขึ้นมาจากแปลนที่อาจจะดัดแปลงมาจากนิยายนิดนึงแต่ว่าก็ยังคงความแบบลึกลับอะไรตามฉบับนิยายเนาะ
ส่วนเราก็คิดว่ามันก็น่าดูเหมือนกันนะถึงแม้ว่าเราจะอ่านนิยายไปหลายรอบเพราะว่าเราต้องอ่านทำคลิปทำอะไรมากมายใช่ไหมเราต้องอ่านนิยายเยอะมากแต่ว่าพอมันมีหนังออกมาก็รู้สึกอยากดูมากเลยหนึ่งก็คือนักแสดงที่เราแบบเออติดตามพวกเขามานานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างมามิยะหรือว่าแบบคาวาเอรินะอย่างเงี้ยก็ชอบทั้งสองคนเลยแล้วก็คุณจิโร่แล้วก็ในหนังอ่ะมันไม่ใช่มีแค่บ้านหลังแรกด้วยไงมันมีทั้งหลังที่สองกับหลังที่สามด้วยที่ในหนังสือแบบเราแบบไม่ได้ทำคลิปอะไรขึ้นมาด้วยอ่ะเออมันก็จะมีภาพแบบเป็นของจริงมาให้เราดูด้วยว่าเป็นยังไงบ้างตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่น่าติดตามมากๆเลยอ่ะแล้วคุณน้องสาวล่ะที่แบบว่าไม่ได้อ่านหนังสือเลยเป็นไงบ้างพอเห็นตัวอย่างหนังแล้วอยากไปดูไหม
ก็สนใจนะ คือจริงๆอ่ะน้องอ่ะอยากจะอ่านนิยาย ก็คือยืมคุณพี่อ่านเนี่ยแหละแต่คุณพี่แบบไม่ไม่ต้องอ่าน
อืม
เธอไปดูก่อนอ่าความรู้สึกมันจะได้ต่างกันเนาะเราจะได้แบบเออมารีวิวมาลงเพจอะไรได้
เออ
ก็เลยแบบเก็บใจไว้ เราต้องแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปดูหนังก่อน
อืม
ซึ่งมันจะเข้าโรงวันไหนเอ่ย
วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมนี้นะคะทุกโรงภาพยนตร์
อดใจรอเลยอ่ะ
อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ
ใช่เฮ่นนะเอะเนาะบ้านวิกล
The Floor Plan สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะอ่ะอย่าเพิ่งไปกัน สำหรับใครที่อ่านนิยายไม่ค่อยถนัดนะคะ เช่นอาจจะจำไม่ได้ว่าตัวละครไหนเป็นตัวละครไหน หรือว่าบ้านจะเป็นยังไง ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีฉบับมังงะวางจำหน่ายแล้วนะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปหาซื้อกันล่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจริงๆแล้วจ้า
大好き。